อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านไปชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะฮะ ติดแม่น้ำลาวนะครับ อยู่บ้านหนองหล่มนะฮะตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราวิ่งบนถนนหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามนะฮะ ศรีเวียงแม่เรียบนะครับผม เราเดินทางมาจากที่ว่าการอำเภอเวียงชัยนะฮะ
หันหน้าไปทางตัวเมือง
อ่า ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปยังตัวเมืองเชียงรายนะฮะ แปลงนี้เราข้ามสะพานแม่น้ำลาวนะฮะ ถึงบ้านหนองหล่มเราก็จะเลี้ยวขวานะฮะ
เลี้ยวขวาก็ซอยสิบ
ขวาขวาซอยสิบนะฮะ เพื่อไปดูกันแปลงนี้แถมที่งอกให้ด้วยนะครับ เอกสารโฉนดสอง สองไร่สองงานหกสิบสามตารางวา แต่มีที่งอกอีกประมาณสักหนึ่งไร่เนาะ ไร่เศษ
อ่า
ก็ตีไปประมาณสามสี่ไร่นะฮะ ขายทั้งหมดสองล้านห้าแสนบาทนะครับ ยกแปลงนะฮะ เอกสารโฉนดหนึ่งใบนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านเข้ามาไม่ไกลเนาะ
ใช่เนี่ยชุมชนชุมชน
ชุมชนนะครับ ตอนนี้แปลงนี้เข้าจากถนนนี้ไปอีกประมาณกี่เมตรสามเมตรเนาะ เป็นถนนเป็นถนนลูกรังเนาะ
ใช่ อ่าใช่
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าถึง
ไฟฟ้าถึงหนึ่งเส้นนี้ฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ยก็ก็ประมาณถ้าถ้าจะเอาไปถึงก็ไม่กี่ต้นอ่ะ
ไม่กี่ต้นนะฮะ
อ่า มันมีโครงการที่จะเดินไฟการเกษตรเข้าไปอยู่แล้ว
อ่าครับผม ปลูกบ้านได้ครับแปลงนี้ฮะ อ่า ตอนนี้จะเป็นถนน อ่า นี่สุดท้ายเนาะ ไปเรื่อยๆเนาะ แปลงอยู่ไหนอ่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยครับอ่าถนนเส้นนี้ก็จะไปทะลุออกบ้านหมู่บ้านไปยางน้อยไปยางมน
อ๋อติดต้นไม้ใหญ่นะ อ่า อ่า
แล้วก็ แปลงนี้ก็ห่างจากตัวเมืองประมาณห้ากิโล
ห้ากิโลนะครับ
ห้ากิโลเศษๆอ่า
อ่า กิโลเศษๆนะครับ
ก็ใกล้ใกล้ใกล้ๆทะลุออกถนน
อ๋อแม่น้ำลาวกิดนี่นู่น
อ่าไป เชียงรายเวียงชัย
ครับ
อืมเป็น ห้าแยกพ่อขุนเวียงชัยอ่ะทะลุไป
แปลงนี้มีที่งอกให้นะครับ อ๋อเลี้ยวเข้าไปหน่อยนะ
แปลงข้างหน้านี่แหละครับ
อ่าจะเลี้ยวเข้าไปอีกประมาณยี่สิบเมตร ตอนนี้ปลูกสับปะรดอยู่นะก็สวยเหมือนกันนะที่แปลงนี้นะฮะ
ใช่
แถมที่งอกให้อีกประมาณไร่เศษนะครับ
เดี๋ยวเราจะเอารถจอดข้างบนนี่นะครับ
อ่าเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับ นี่ฮะ เราก็จะเดินเข้าไปนะครับ แต่รถลงไปได้นะครับไม่มีอะไรนะฮะ เริ่มตั้งแต่รั้วที่สองนี่นะครับรั้วแรกนี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์นะครับ
กว้างก็ประมาณหกเจ็ดแปดเมตรนะ
อืม ห่างจากตัวเมืองห้ากิโลเนาะ
ใช่ครับห้ากิโลเมตร
อืม นี่เริ่มต้นจากนี่ฮะ ที่ปลูกข้าวโพดเอ้ยที่ปลูกอะไรสับปะรดตรงเนี้ยฮะ
เนี่ยที่เขตโฉนดก็คือที่ตรงเป็นเสาปูนนั่นแหละ
อ๋อสปูนใช่ครับ
ถ้าเลยไปแล้วมันเป็น ที่งอก
ที่งอกของแปลงนี้เนาะ ไปเรามาดูกันเลย มันใกล้แม่น้ำที่จริงมันติดแม่น้ำลาวนะฮะแต่อะไรนะ แม่น้ำลาวมันเปลี่ยนทิศ
น้ำลาวมันเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนทาง
เออเป็นทางนะครับในโฉนดในระวังมันติดแม่น้ำลาวนะครับ
เนี่ยเราเดินตรงกลางเนี่ยนะ
นี่ฮะ
เราเดินไปตรงนี้ดีกว่า
ไป นี่ครับ
แปลงสวยหน้ากว้างก็ประมาณห้าสิบเมตร
อืม สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้าก้อนเท่าไหร่นะ
ห้าสิบเมตรครับ
เราเกิดไปนักสัญจรไปนักกันเนี่ย
ใช่เพราะเขามันทะลุไปโน่นไง ทะลุไปอีกตำบลหนึ่ง
อืม นี่ฮะ นี่ฮะ ที่ถมแล้วไม่ต้องถมนะฮะเนี่ย
เออมึงไปไหน เออมึงจะ เออมาพอนี่ตัวกะกูจะลวดขายตัวเนี่ยกลับมา อันเนี้ยกับที่กูย่างมาเนี่ยกับปางขนาดเนี่ย สองไร่สองงานหกห้าตารางวะ
ขายที่เอ่อสองล้านห้าแสนบาทนะครับ แถมที่งอกให้อีกประมาณหนึ่งไร่นะฮะ แนวจะถึง ตรงคันดินเนี่ยนะฮะ นี่ครับ
แล้วที่แปลงนั่นคนไหนครับ
ที่ดินถมแล้วนะสวยมากครับ ก็คือประมาณ หนึ่งไร่สองงานหกสามตารางวานะครับเป็นที่งอกที่งอกอีกหนึ่งไร่เป็นที่ของเรานะครับไม่มีของใครนะฮะ ตอนนี้ปลูกสับปะรดอยู่นะครับ สองล้านห้าแสนบาทนะครับ ถือว่าสวยพอควรนะฮะติด แต่มันติดที่จริงมันติดน้ำนะฮะ แต่ตอนนี้น้ำมันเปลี่ยนทิศนะฮะ ระวังมัน ระวังมันบอกว่าติดน้ำนะครับ พื้นที่สวยนะถมแล้วเนาะ เป็นที่เนินนิดๆนะฮะ
เออเออเออเดี๋ยวจะไปพอเออกี่ไร่ของเฮียหวด
นี่ฮะ แนวแนวเสาอยู่ตรงเสานี้นะฮะ นี่ครับ แนวโฉนดตรงแค่เสาตรงนี้นะฮะ และส่วนที่เหลือข้างหลังเนี่ย ประมาณหนึ่งไร่เศษนะฮะหรือหนึ่งไร่เลยนะฮะ ก็คือเป็นของเจ้าของนี้ฮะ ให้ไปเลยฟรีๆนะครับ สวยครับแปลงนี้ฮะ รูปแบบดีแปลงดีนะฮะ ถมเสร็จเรียบร้อยนะฮะไม่ต้อง ไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ รถไฟฟ้าห่างประมาณร้อยกว่าเมตรฮะ ถือว่าถูกแล้วฮะแถวนี้เขาขายกันไร่หนึ่งประมาณล้านห้านะฮะ
หลักเขตโฉนดน่าจะถึงตรงนี้นะครับ หลักปูนนี่แหละ เนี่ยเขตโฉนดมันก็ปูนหลักปูนนี้แล้วก็ไปหา ปูนตัวนั้นแหละไอ้ตัวนี้ส่วนตรงนี้นี่เป็นที่งอก
อ่า มันหันมีหลักหมุดของเหรอ
เอาสมมุติยังไง
ไหน ดูหลักหมุดดิไม่มีไหม
นี่เขาทำคณาถมมาแล้ว
นี่เนาะ
นี่หลักเดิม นี่มันจะอยู่ระหว่างในช่องนี้แหละ เนี่ยช่องเนี้ยไอ้หลักโฉนดมันจะอยู่ในช่องเนี้ย
อืม อ่า มันจะตรงกันเลยนะฮะ
ตรงกับกับหลักงานมันเฉียงนิดนึงก็น้ำลาวมันตรงได้ที่ไหน
เออมันเฉียงปะนี่ อ๋อ
นี่เดิมทีมันเป็น ลำน้ำลาวอ่ะ
น้ำลาว แต่น้ำเปลี่ยนทิศนะ
อ่ามันเปลี่ยนทางมันเปลี่ยนไป
อ่า
ทะลุตรงไปโน่นเลย
อ่า
พื้นที่โฉนด
ถือว่าเป็นแปลงสวยอีกแปลงนึงนะแปลงนี้นะ ปลูกบ้านนะสวยเลยนะเนาะ บรรยากาศดีนะครับ
การนี้ การที่
ด้านหลังนี่มันเป็นแนวลำเหมืองแม่น้ำลาวนะครับ
ตรงเนี้ยตรงที่เรายืนนี่แหละเป็นน้ำลาว
เมื่อก่อนน้ำลาวมันผ่านตรงนี้ เออ
เนี่ยตรงนี้แหละเป็นน้ำลาวตั้งเดิม
อืม พื้นที่เขตรับผิดชอบอำเภอเวียงชัยนะครับสำนักงานที่ดินอำเภอเวียงชัยนะ ด้านหลังก็ติด ติดคันดินเนาะ
ที่โฉนด
ติดที่โฉนดนะฮะ หน้ากว้างเท่าไหร่นะ วัดได้ปะ
ห้าสิบเมตรครับ
ห้าสิบเมตรนะฮะเนี่ย
สวยตัวนี้ลูกแปลงสวย
เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะครับสองไร่สองงานหกสิบสามตารางวาแถมที่งอกให้ประมาณหนึ่งไร่เนาะ
ใช่เนี่ยจากเสาปูน
ก็คือตีไปประมาณสามไร่เนาะสองงานหกสิบสามตารางขายที่สองล้านห้าแสนบาทนะฮะ
อ่าลูกกินข้าวหรือยัง ทำอะไรครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูส่วนของด้านหน้ากันนะฮะ
เอา คิวไปไหนครับ
ไปไอ้เดินมาตรงไหน
ทำอะไร
อยู่ตำบลเวียงชัยอำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับบ้านท่าเอ่อบ้านหนองหล่มนะครับ
ระวังไฟระวังน้ำห้อนนะลูก อ่าฝนตกเยอะไหม เอาผ้าเขาเอาผ้าเขาหลบหรือยัง โอเคไม่ไม่ต้องตากแล้วนะพอละ
ไป
โอเค แค่นี้นะ ไม่ไม่แค่นี้อืม
เนี่ยที่ที่สวยนะไปที่เนินนะครับ
ทำทำกับข้าวกินข้าวเนี่ย
ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงรายนะครับ ไปเล่นกลางมาเดิม เมื่อไหร่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าที่ดินกันฮะ ด้านข้างก็ติดที่ที่ดินของอีกแปลงอีกโฉนดหนึ่งนะครับ เขาขายกันที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ นี่ฮะ เอกสารสิทธิ์โฉนดหนึ่งใบหนึ่งแปลงครับ ทำบ้านสวนได้เนาะ หรือจัดสรรก็ได้นี่
ได้อะ
ทำจัดสรรก็ได้นะเนี่ย
บ้านจัดสรรได้
ดึงไฟมานิดนึงนะฮะ
ไปนี่ไฟประมาณร้อยเมตรหรือร้อยห้าสิบเมตรนี่แหละ
ร้อยเมตร อ่า
เพราะว่าทางการไฟฟ้าเขา
ครับ
เขาทำให้ฟรีร้อยสี่สิบเมตรที่เหลือก็ออกคนละครึ่งกับ
การไฟฟ้า
อ่า การไฟฟ้า
ที่ดินเอ่อแปลงนี้หน้ากว้างนะครับ แล้วก็ถนนกว้างเท่าไหร่นะหกถึงแปดเมตรแปดเมตรวะ
สวยแปลงนี้อากาศดีทำเลดีห่างเมืองแค่ห้ากิโล
แถมที่งอกให้อีกเนาะ
ที่งอกให้ทำเกษตรปลูกทำเป็นสวน
อ่า
ตัว โอ้เป็นแปลงสวยสวยมากๆอ่ะแปลงอีกแปลงหนึ่ง
ดินนี้ไม่ต้องถมนะ ปรับปรับแล้วก็ปลูกบ้านได้เลยนะเนี่ย น้ำก็โดยน้ำบาดาลเจาะกันเนาะ
ก็ต่อประปามาเนี่ยก็ประปา
พาเนาะแถวนี้
เทศบาลจังหวัดเชียงรายนั่นแหละ
คือเป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ข้างหน้าเป็นถนนทางสาธารณะนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวดูด้านข้างก่อนเนาะ นี่คือแนวถนนนะครับ สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด เชียงรายขายที่ดินคุณนพดลนะครับ นี่คือหลักหมุดนะฮะด้านหน้าที่ดินนะฮะ ตัวไหน
ห้าสิบกว่าเมตร
ฮะ
ห้าสิบกว่าเมตร
ห้าสิบกว่าเมตรนะกว้างนะดูว่าโอเคใช้ได้นะครับ
ห้าห้าสิบสามเมตร ห้าสิบสามห้าสิบสี่เมตร
ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ